กระแสความคิดถึงอดีตนายกรัฐมนตรีอย่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่หลายๆ คนต่างคิดถึงบ่นหาไม่ว่าจะเป็นประชาชนทั่วไป หรือนักการเมืองอย่างสสพรรคประชาชน ก็พูดถึงเรื่องนี้อยู่บ่อยๆ ว่าบริหารยังไงให้คนคิดถึงลุงตู่ ยิ่งมาเจอปัญหาการปะทะกันตามแนวชายแดน คนก็ยิ่งคิดถึงพูดถึงพลเอกประยุทธ์กันมากขึ้น ถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะไปดำรงตำแหน่งองคมนตรีแล้ว แต่สถานการณ์แบบนี้ประชาชนหลายคนก็คงอดคิดถึงพลเอกประยุทธ์ไม่ได้ เพราะก่อนหน้านี้ไม่เคยเจอปัญหาเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน และหลายๆ คนก็คิดว่าถ้าพลเอกประยุทธ์ยังเป็นนายกรัฐมนตรี เหตุการณ์แบบนี้ก็คงจะไม่เกิดขึ้น เนื่องจากมีนายกรัฐมนตรีที่เข้มแข็ง รักชาติบ้านเมือง ก็คงจะไม่ยอมให้ใครมาข่มเหง รังแก และคงไม่มีใครกล้าที่จะมารุกราน เพราะอาจจะเจอมาตรการตาต่อตาฟันต่อฟัน ถึงขนาดมีข่าวพูดถึงคำพูดที่น่าจดจำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา สมัยที่เป็นผบทบ และมีการรบกันที่ปราสาทตาควายว่า ยิงจนกว่าทางเขาจะหยุดยิงซึ่งแอดเองก็ไม่รู้ว่าพูดจริงหรือเปล่า แต่การรบในครั้งนั้น ทหารไทยถือว่าเข้มแข็งมาก และทำลายฝ่ายตรงข้ามที่บุกรุกอธิปไตย จนฝ่ายนั้นต้องขอเจรจาหยุดยิง ซึ่งสะท้อนถึงความเข้มแข็งและความเด็ดขาดของกองทัพไทยในเวลานั้น และหลังจากนั้นเขมรก็ไม่กล้ารุกล้ำอธิปไตยไทยอีกเลย ตลอดระยะเวลานับสิบปีที่ผ่านมา การเกิดเหตุการณ์ด้านความมั่นคงในหลาย ๆ พื้นที่ ประชาชนหลาย ๆ กลุ่มก็ออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า รัฐบาลอ่อนแอเกินไป เพื่อนบ้านไม่เกรงใจ และครอบครัวของผู้นำทั้งสอง มีความสนิทสนมอันดีต่อกัน จึงเกิดเหตุการณ์หลาย ๆ เหตุการณ์ตามแนวตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชา ทั้งการขึ้นมาร้องเพลงชาติที่ปราสาทตาเหมือนธม การปะทะคารมระหว่างทหารไทยและทหารกัมพูชา และการปะทะกันด้วยอาวุธที่ช่องบก นอกจากเรื่องนี้แล้วปัญหาต่างๆ ก็รุมเร้ารัฐบาล ทั้งเศรษฐกิจ ปากท้อง สินค้าเกษตรราคาต่ำสุดในรอบหลายปี หรือการเกิดปัญหาใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งหลายๆ คนก็มองว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์น่าจะแก้ไขสถานการณ์เหล่านั้นได้ดีกว่า เพราะที่ผ่านมารัฐบาลพลเอกประยุทธ์ใช้คนเก่งทำงาน ใช้คนที่มีประสบการณ์ ฟังผู้เชี่ยวชาญแต่ละด้าน ฟังหน่วยงานแต่ละหน่วยงานที่รับผิดชอบ จึงสามารถแก้ปัญหาได้ค่อนข้างดีซึ่งต่างจากรัฐบาลปัจจุบันที่ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยฟังใคร และเก่งอยู่แค่พวกเขาเอง น้ำซ้ำยังชอบมีปัญหากับหน่วยงานที่รับผิดชอบในเรื่องต่างๆ หรือล่าสุดเรื่องปัญหาการปะทะกับกัมพูชา ซึ่งบางคนก็มองว่าไม่ค่อยลงรอยกับกองทัพ และมีกระแสข่าวการปลดแม่ทัพภาคที่สอง แต่นายภูมิธรรมเวชย